นี่ครับฝั่งขวาครับซุ้ม เบ้าโช้คเดิมครับ น็อตฝาโปรงเดิม น็อตแก้มเดิมครับ หน้า ฝาซีเดิมครับ อันนี้ครับเดิมครับ เดิมครับนี่ครับ ใน เบ้าโช้คฝั่งซ้ายเดิมครับ ฝากระโปรงโตโยต้าครับเดิมครับสติ๊กเกอร์พร้อมครับ งานมีเก็บครับป๋า มีกันชนหน้าครับนี่ครับฉีกนิดนึง เอาเอาให้เก็บสีแหละ กระจกหน้าร้าวครับ กระจกหน้าวิ่ง ไม่ได้แตกโพะ น็อตประตูครับไม่เคยแกะครับ นี่ครับ ตะเข็บครับไม่เคยไลท์ครับไม่เคยทำครับสีสีเดิมครับ เพจเดิมครับศูนย์แปดครับ ประตูไม่เคยแกะ มอกอครบ คอนโซลนี้รู้สึกว่าจะแตกนะครับมันเปิดนะครับมันไม่ใช่เป็นแอร์แบ็กนะครับมันไม่ใช่แตกนะครับนี่แอร์แบ็กไม่ได้ยิงนะครับนี่ ตรงนี้มันแตกเฉยๆครับ เนี่ยตรงเปิดเนี่ย นี่ครับ เปลี่ยนเอาไม่กี่บาทครับ นี่ครับตะเข็บครับ ตะเข็บครบครับ ประตูครับ ประตูไม่ได้แกะครับ นี่ครับดูได้เลย เก็บครับ ฝั่งนี้ครับอันนั้นฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายสวยครับ ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ประตูไฟฟ้าใช้ได้หมด
ประตูหลังเปิดไม่ได้
นี่ครับ น็อตไม่ได้ขัน ไม่เคยแกะเลยครับน็อตครับ ประตูไม่เคยแกะสีผมว่าไม่ได้ทำเลยครับ ไม่เคยทำเลยบางๆครับรถบาง สตาร์ทนะครับสตาร์ท สตาร์ทง่ายครับ นี่ครับ เครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ขับไม่สั่นครับ